สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะแนวทางดาวโจนส์วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ตัวนี้ตารางของอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ 3 ตัวบน 984 2 ตัวล่าง 54 ครับ วันนี้เราก็จะมาแนะแนวทางให้นะครับ จับคู่มาให้แล้วนะครับ ก็นำไปเล่นกันได้นะครับ 15 ครับ 53 นะครับ 90 38 85 57 และก็ 29 นี่นะครับคือแนวทางที่ให้ไปนะครับ ทวนอีกทีนะครับก็จะมี 15 53 90 38 85 57 29 นะครับ ก็หวังว่าจะโชคดีกันนะครับกับดาวโจนส์นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ